อยากทำเค้กเก็บเป็นสต็อกเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะทำให้มันสดใหม่ได้อยู่เสมอ คำถามนี้นะคะ เกิดจากนักเรียน private consult ของเชฟมดเองค่ะ และเชื่อว่าคำถามนี้ของนักเรียนคนนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆเลย ก็เลยเอามาตอบให้ที่หน้าเพจนะ ปกติเวลาเราทำเค้กในปริมาณมากๆ หรือบางทีเราทำในปริมาณไม่ได้เยอะมาก แต่เราอะจำเป็นที่จะต้องบริหารสต็อกของเค้กให้มันดูสดใหม่เสมอ ไอ้ระหว่างที่เราเก็บในตู้เย็นธรรมดาค่ะ กับการเก็บในตู้แช่แข็งแบบไหนที่มันปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมกับตัวเค้กมากกว่ากัน คำตอบก็คือเก็บอยู่ในตู้แช่แข็งค่ะ เพราะว่าการเก็บอยู่ในตู้แช่แข็งเนี่ยมันจะทำให้ยังรักษาความสดใหม่ได้ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเราเก็บผิดวิธีมันก็จะยังไม่สดใหม่นะ วิธีที่ถูกต้องเลยก็คือข้อแรกหลังจากที่เค้กนะคะ เราเอาออกจากพิมพ์แล้วก็พักบนตะแกรงจนเย็นสนิทแล้ว อุณหภูมิที่เราเอาไปเก็บเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส จากนั้นค่ะ เราจะใส่เป็นถุงซิปล็อกที่เป็นถุงถนอมอาหารก็ได้ หรือเราจะแรปนะคะ ใช้พลาสติกแรปตัวเค้กทั้งก้อนเลยก็ได้ จากนั้นค่ะ ให้ติดวันที่ผลิตเอาไว้นะคะ ไว้ที่หน้าถุงของเราเพื่อป้องกันการหยิบเค้กที่จะเอาของเก่าของใหม่ปนกันเรียกว่าไฟโฟนั่นเอง ข้อที่สองนะคะ อย่าเพิ่งวางเค้กซ้อนกันทับกันนะคะ จนกว่าเค้กของเราเนี่ยจะแข็งตัวดีค่ะ แล้วก็ค่อยหาเอ่อภาชนะนะคะ มาวางซ้อนกันได้ อันนี้ก็จะทำให้เค้กเนี่ยมีรูปทรงที่ยังสวยงามอยู่นั่นเองค่ะเชื่อไหมคะวิธีนี้ที่เชฟมดเอามาแชร์เนี่ยเชฟมดใช้ตั้งแต่ตอนที่สมัยทำงานโรงแรมนะคะจวบจนปัจจุบันที่พัฒนาสูตรขนมให้กับโรงงานก็แนะนำวิธีนี้มาโดยตลอด แล้วก็เป็นวิธีที่ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัย อีกเหตุผลหนึ่งที่แนะนำให้เก็บเข้าตู้แช่แข็งเลย ก็เพราะว่าเราจะยังรักษาความสดใหม่ของเค้กได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะดูเกี่ยวกับในเรื่องของผลึกน้ำแข็ง พูดง่ายๆก็คือตัวที่เป็นผลึกน้ำแข็งสภาวะแช่แข็งกับการที่เป็นผลึกน้ำแข็งในสภาวะแช่เย็นเนี่ยจะทำลายโครงสร้างของเค้กแตกต่างกันเลยค่ะ ให้เราลองคิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เวลาที่เราซื้อเนื้อสัตว์ขึ้นมานะคะ จะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ก็ได้ สังเกตไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ เรามักจะซื้อมาแบบทั้งๆที่แช่แข็ง แต่เวลาเราจะใช้เราก็มาคลายเย็น ทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในตู้เย็นแล้วก็คลายเย็นเอาไว้นาน ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไป สังเกตไหมว่ามันก็จะดูไม่ค่อยสดแล้ว ดูไม่ค่อยใหม่แล้ว เพราะอุณหภูมิที่เราจัดเก็บอะมันไม่ได้เหมาะสมนั่นเองค่ะต่อให้วันนี้เป็นอุณหภูมิที่จัดเก็บแล้วดีที่สุดก็คือสภาวะที่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส ก็คือเป็นแบบลักษณะตู้เย็นธรรมดา อย่างนั้นอ่ะก็จะทำให้เค้กอ่ะอยู่ได้นาน แต่เอาจริงๆป้ามันก็ไม่ได้นานที่สุด ถ้าวันนี้คุณอยากจะบริหารให้มันอยู่ได้นานที่สุด เชฟมดแนะนำว่าเก็บตู้แช่แข็งค่ะ ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยกว่า แต่คำถามก็คือแล้วมันควรจะเก็บนานแค่ไหนถูกไหมคะ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะ มันอยู่ที่ตัวขนมด้วย อย่างบัตเตอร์เค้กเนี่ยก็จะเก็บได้นานหน่อย สักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าใครทำขายแนะนำสักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ กำลังดีนะคะ แล้วก็สามารถจะส่งได้เลย ส่วนถ้าเป็นพวกเค้กสปัน เค้กชิฟฟ่อนต่างๆเนี่ย แนะนำว่าเราเก็บแช่แข็งนะคะ สักประมาณสองนะคะ ไม่เกินสามสัปดาห์ มันจะทำให้ยังรู้สึกสดใหม่อยู่ เพราะว่าวิธีนี้ตัวเชฟมดเองก็เป็นคนที่ใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน แล้วก็ทำ sensory test นะคะ ก็คือชิมเค้กนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเค้กที่เก่า หรือว่าเค้กที่ดูว่าเก็บไว้นานนั่นเองค่ะ